ZeeUGaming
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeeUGaming นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแกะกล่องของขวัญนะคะ ที่ทุกคนได้ส่งมาให้พี่นะ วันนี้ก็ไปรับชมกันเลยว่า มีใครส่งอะไรมาให้บ้างนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าคลังของขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเลื่อนไปที่คนแรกกันเลยนะก็คือ คนที่อยู่ข้างล่างสุดข้างล่างสุดคืออะไรข้างล่างสุดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะนี่ง่ายเจอแล้วนะคะ ก็คือน้องแคนดี้นะคะ ทุกคนน้องคนนี้ก็คือเป็น VIP ของพี่นะคะ เราจะมากดรับกันเลยว่าเขาส่งอะไรมาให้นะ อู้ค่ะทุกคนเป็นกางเกงสนุปปี้อันใหม่เลยขอบคุณนะคะ แล้วก็น้องแนนน้องแนนหรือเปล่าอยากออกช่องค่ะได้ออกแล้วนะคะ แล้วก็น้องแคนดี้อีก2ชิ้นจ้าเป็นเสื้อนามินะคะ แล้วก็ เป็นหมวกลูฟี่ค่ะ หมวกฟางของลูฟี่นะเดี๋ยวพี่ให้ดูแบบว่าสมาชิก VIP ของพี่นะคะ นี่ก็คือน้องแคนดี้คนนี้เลยนะคะ น้องแคนดี้สุดสวยแล้วก็ต่อไปก็เป็นของน้องพลอยใสนะคะทุกคน บอกรักหนูหน่อยรักน้องพลอยใสนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญจ้า แล้วก็ น้องอ่านว่าน้องอะไรเนี่ยน้องซิงน้องชิงน้องชิงหรือเปล่าพี่อ่านผิดก็บอกได้นะ บอกได้นะ ให้ค่ะ FC ขอบคุณจ้าสำหรับกระโปรงนะคะ แล้วก็ น้องเบสน้องเบสนะคะ ให้ค่ะพี่ซีเอาไปดูราคานะคะ โอเคจ้าขอบคุณนะน้องเบสน้องเบส แล้วก็แว่นตา อีกชิ้นหนึ่งเป็นเสื้อผ้านะคะ ขอบคุณนะแล้วก็น้อง FL นะคะ หรือน้องเบอร์รี่นี่เอง ขอบคุณสำหรับมงกุฎนะคะ แล้วก็น้องคนนี้น้อง ZZZ สงสัยน้องเขาจะง่วงนอนนะคะทุกคน ให้ค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะอันนี้เป็นถุงเท้าอันใหม่เลยนะเนี่ยอุ้ยมีตุ๊กตากระต่ายด้วยน่ารักมากเลย แล้วก็มีถุงเท้าด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ แล้วก็อันนี้โมนากี่ครั้งก็ออกสาว <laughs> ให้ค่ะพี่สาวขอบคุณจ้า แล้วก็น้องสตาร์ลี่นะคะ ว้าวเป็นชุดใหม่ชุดใหม่โอ้ยสวยมากขอบคุณจ้า แล้วก็น้องเบสนะคะ ให้นะอยากเป็น VIP จัง VIP คือต้อง เขาเรียกนะส่งของเซมหรือไม่ก็แบบส่งของใน TikTok เติมเซมให้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบว่าถ้าเกิดเยอะๆแบบเติมเปย์ให้เยอะๆจริงๆ พี่ถึงจะให้เข้ากลุ่มนะ เป็นแบบว่าเป็นแบบกลุ่มเอาไว้ขอบคุณอะไรแบบนี้แบบจะพาไปออกคลิป พาออกช่องถ่ายรูปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ แล้วก็น้องแม่ค้าค่ะ ปิดร้านค่ะ <laughs> ปิดร้านซะแล้ว พี่ซีค่ะช่วยให้คะแนนการโมหน้าและการแต่งตัวหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูโมหน้าตามคลิปนะคะ โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย โอ้ คลิปเด็ก แต่ว่าคนโมหน้าตามแบบคลิปเด็กคือเยอะมากเลยนะ สงสัยน้องจะน่ารัก อุ้ยแต่ก็คือน่ารักจริงค่ะ ให้10เต็ม10เลย น้องคนนี้บอกปิดร้านแล้ว แล้วก็ FC พี่ซีนะคะ รักนะคะ หนูไม่ค่อยมีคอยเปย์ใครเย้ยค่ะ โอ้ยขอบคุณนะ แค่นี้ก็คือเยอะแล้วนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย น้องชื่ออะไรนี่น้องบอกเป็นแม่ค้า น้องบอกเป็นแม่ค้า อ่ะ ต่อไปน้องเชนสุดหล่อประจำช่องเราแบบส่งของทุก EP เลย ปีกนางฟ้าขอบคุณค่ะ น้องคนนี้นะคะเป็น Membership ของช่อง YouTube พี่เลยนะ น้องเชน น้องเชนสุดหล่อนะคะ ต่อไปน้อง BM จ้า น้องคนนี้นะคะก็เป็น VIP ของพี่เหมือนกันนะ จะให้ดูแบบหน้าตา VIP ของพี่นะคะ นี่เลย ใครเป็น VIP ก็จะแบบว่าจะได้เข้ากลุ่มไลน์เป็นกลุ่ม VIP นะคะทุกคน นี่เลย นี่เลย น้อง BM แล้วกดรับเลย ให้พี่ซีครับ ขอบคุณจ้า โอ้โห ชุดวันพีซ วันพีซ มันคือชุดโบอาแฮนค็อกค่ะ แล้วก็ชุดโซโร มีแถมด้วย โห ขอบคุณมากเลย แล้วก็น้องบีเบลนะคะ อยากขึ้นปกคลิปง่า รักพี่ซีนะ ขอบคุณค่ะน้องบีเบล แล้วก็เครื่องใช้สำนักข่าว เครื่องใช้สำนักข่าว เครื่อง10 คืออะไรอ่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็น้องสกายชอบเล่นสเก็ตนะ โอ้ยชอบชื่อจังเลยมาคล้องจองกัน FC พี่ซีนะคะ ให้คะแนนการโมนาได้ไหม ได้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  ได้เลย ว้าว ว้าว หล่อมาแต่ไกล เนี่ยแต่อันนี้ของพี่มันกล้องมันบังเดี๋ยวนะ พี่ให้9เต็ม10นะคะ หล่อมากเลย หล่อมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็ผมงบน้อยค่ะ ขอบคุณไม่เป็นไรเลย ส่งของแบบถูกๆมาพี่ก็ดีใจมากๆเลยนะ ขอบคุณมากเลย ต่อไปน้องมูมูนะคะทุกคน ให้ค่ะ พี่ซีส่งครั้งแรก ขอบคุณนะคะสำหรับคอนแทคเลนส์ โหมีหลายสีเลย ขอบคุณนะคะ ต่อไปน้องหนุมานชาญแสม ใช่ไหม <laughs> โอ้ชื่อน้องแบบเฟี้ยวมาก ให้ค่า FC ขอบคุณจ้า โบของใหม่แน่เลยเนี่ย แล้วก็น้องคนนี้รับตัดคลิป น้องโซรับตัดคลิป ให้คะแนนการโมน้อยหมุน ลิ้นพันกันอีกแล้วค่ะ ให้คะแนนการโมนาหน่อยค่ะพี่ซี โอเคได้เลยจ้า ถ้าเกิดสูงอ่ะ อุ้ยน้องคนนี้ไม่สูงโชคดี แบบบางคนแบบสูงทะลุจอโทรศัพท์พี่เลยพี่ไม่เห็นนะ อ๋อ น้องคนนี้นะคะ ให้9เต็ม10นะคะ สวยสวยสวยนะคะ สวยมาก ต่อไปน้องแพนแพน ให้ค่า love love ขอบคุณจ้า แล้วก็นี้เขาเป็นน่าจะเป็น X สำรองของใครหรือเปล่าทุกคน บอกได้นะ พี่ไม่รู้ชื่อนะ โอ้ เป็นของใหม่เลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ สวยมาก มีสีดำด้วย แล้วก็ โอ้ ชุดผู้ชาย ขอบคุณค่ะ สวยมากเลย แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น ขอบคุณนะคะ แล้วก็น้องอม น้องอม อยากออกช่อง YouTube พี่ซีจัง ตอนนี้ได้ออกแล้วนะคะ น้องอม ขอบคุณมากเลยจ้า หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดที่แบบว่าทุกคนส่งให้นะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ชิ้นแรกคืออันไหนนะ เดี๋ยวต้องกดทั้งหมด ชิ้นแรกคือกางเกงสนูปี้อันนี้เลย นี่ แล้วก็มีเสื้ออันนี้ โอ้ยมีชุดแบบบิกินี่ค่ะ ของนามิ มีหมวกฟางด้วย กระโปรง อ๋อ นี่ไงที่น้องเบสส่งมาให้ 6 เซม ขอบคุณนะคะ อุ้ย ชุดแบ็คพิงค์สีขาวนี่คือสวยจริง เนี่ยที่มันเป็นเซตแบ็คพิงค์โรเซ่เนี่ย ยังไม่เคยลองใส่ อุ้ยขอบคุณนะคะ อุ้ยน้องส่งของเซมมาให้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ขอบคุณจ้า น้องเบส แล้วต่อไปก็เป็นเสื้ออันนี้นะคะ แล้วก็มีมงกุฎ โอ้ มงกุฎอลังการมาก เป็นมงกุฎของเพโลนาในวันพีซนะ ถ้าเกิดทุกใครเคยดูวันพีซจะรู้จักเพโลนานะจ๊ะ แล้วเขาหัวเราะยังไงจำไม่ได้แล้ว <laughs> เพโลนาหัวเราะยังไง โอ้ แล้วก็มีชุด โอ้ สีชมพูแบบสวยมาก ชุดแบบของใหม่เลยนะเนี่ย โอ้ ขอบคุณนะคะที่ส่งให้ มีปีกของน้องเชนส่งมา โอ้โห มีเอฟเฟกต์วิบวิบวับวับ หัวใจด้วยอ่ะ สวยมากเลย โอ้ย อันนี้เป็นชุดโบอาแฮนค็อก โอ้ย สวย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  ชุดโซโลก็ <laughs> เท่มากเลย เมื่อกี้น้องหญิงทักมา เป็น VP อีกคนนะคะ น้องหญิง น้องหญิง แล้วก็มีเสื้อสีชมพูอันใหม่ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้ มันเป็นมงกุฎนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ มีโบ โอ้โห โบมันติดตรงนี้นี่เอง สวยมาก แล้วก็มีชุดตุ๊กตา แล้วก็ชุดใหม่ สวยมากเลย นี่ ชุดผู้ชายด้วยนะคะ แต่งของทุกคนครบแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้พี่นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปแกะของขวัญ EP หน้านะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย